เยอสะอ่อนนี่ยังจะกินอีนนานเลยใครมากจะกินแค่นั่นโตตายเลยสบายดีพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูตามมาหมาเด้อพี่น้องกินเที่ยงอาหารเที่ยงกับสลิมปากเหี่ยวปากเห็ดอยู่ได้เพือนเราจะอยู่แต่คนหนึ่งคนเดียวเพื่อนเพื่อนหน่อยเล่นเล่นออกเดค่ะ กำลังมาแต่โบดกำลังมาแต่วันทิดเลยวกะสวยิงพันหิ้วเข่าแห้งพี่น้องเห็ดเมนูง่ายๆเด้อพี่น้องมันนี้ตั้มมาม่ากินกับเขาเด้อพี้อกินนำกันเด้อพี่น้อง ต้องหิวขาวแหงนออกาจนสันจนอันขีด่านาจนไปถือสันตอดทัเต็ดสันตอดตัดเด็ดเดี๋ยวเาวสีดังไพ่ต้มน้ำไว้นะทุกคนเอามาหมามาลวก ะยิงปลาคาในหันยงๆอยู่บ่เดี๋ยวขอซืไปเบิร์มาแเดี๋ยวไปเอาหนามมาต้มไว้ มี่คื่ออุปกรณ์ต่างไ่้จำลองอ่ะตัดในการชิลว์มาเมานะทุกคนหยกมาเิลดเรียนต่ำารดินขเพนย่งเมื่อนเพื่อนโอมนหนีเพื่อนเพื่อนเธอเปนสามเพื่อนเพือน หลุดเหมัอนกันเ,นเ,นเรื่อความหนาตาจะเป็นยังไงมันิสิมาเห็ดเมนูตำตำหม,มาม่าได้ปะเนาะตำหม่าม,ม่า,มากินกินเที่ยงเอาแบบง่ายๆมันเพราะว่าจะยิงคนหิวเข่าแห้งแล้วเนาะ หมูซึกว่ะหกสยยงสิหน่อยโพดแล้ว่นี่ยมาเดินยองกินตำมมากันอานเขียงของซาินเซียแต่อันนี้เอตเอา บริสไซด์มักผิดเด้อพี่เ้องเพราะว่าสายิงเ่นเป็นกระเพาะก็เลยบริสไซด์มบบผิดอาหารเที่ยงนกินแบบง่ายๆพี่นหลุดสัตว์ของสยิงกินกับสิบแบบออกเปรี้ย,ยวๆหวานๆจากน้อย ごめアなさい。 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không ก็งมอะที่ทีภาษาเปิอเป็นอนะไรด้ยไล่ในเฮงกระเตกไกนี่นะเฮงกระหองใเชาา้าอ้

มาเด้ดดอพี่น้องอาหารเที่ยงของสยิงกับสลิมหั่ตำหมาหมาเนาะตล้มาหมาเขาแซ่เนะาะมันหิวเข่าเลยพี่นอ้องจานพามบุหัวสิกินเบิร์ดหรือบ่เนาะสยิงมาต่องเบิร์ดเพราะว่สาสยิงมันหิวเข่าแห้งแล้วเนาะอ่ะเข้าใจกัน จำนนลิมั้งกจะแสบแต่คจะเสบนะคนหนึงเสบคนหนึงเสบนะปกคนนั้นคืบุาสรมรือาอืมนันวอยูรมน่นวนลวลนั่ง่ลานาั่นล่วา ติดเขามานำม่เดินขั้นในวายยังหิวเลยพี่นอ้องกินยังกระแซบ <c oughs> กินมา,มากๆกระเผากระแซบพี่น้องมาเดินคน เสยิยงอบวงมนันเด้มอมันมีบ่วงเจะเ,เช่นแมือ่อยุกกินอะไบ้างไก่ <c ười> งวงเสยิงเหี่ยงได้หลายมันนี่ออกมากินเข่าอยู่หฮมม่วงเนาะ ก่วงกับมังไหสุดที่เอาเขาก็มาถอดลงหิดซาลินถอดก็เหลือเอออุ้ยมะเขือน้อยแซ่บโอ้ยยิงมะเขืใส่ทุบหนาฮุบหลังใช้บัวงเมืยิงเลยงม้วนเออเป็นวัคน ตาหัวตามโวไปบนเนี่ยอยูแหง้งเด้อสวัสดีนี่ยังจะกินอันนั้นเลยใครมากจะกินขนัาดโตตายเลยหาย <laughs> มาตอนชอรินเด้นตอนชอรินีอยู่นะชอรินกินจเป็นแผลเลยหายมากจะกินง่ายโดนหายสนใจว่บบาพี่ตเบิกเขาได้เบิกอะไรสุดแต่บ้าน มเะเแค่บ้างอืมปิ๊กมะเขือแต่มะเขือหน่อยนิดน้อยพอดีคำพอดีคำแบบนี้อันนี้คือของหมักของซาลินเน,ะน,นะาะมีมีฟักัสแล้วก็มีมะเขือหน่อยเนาะ สลิมจัชิมาก,กินนาะทุกคนมาเด้อทุกคนมือกินข้าวเที่ยงน้ำข่าวหญิงทำสือหญิงมาชิมอ้วนเลยแนะั่งกินลายอ้วนแห่งกินพี่นางสลิมไปใช่ลชิมชก่อนเลยแต่ก็มีลาลา น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อกินหมดแวกาเฮงกแบบประมาณตะาบเลนะบ้านนี้เจอแบบว่า,าไไคาะาาาาสฟเจอนอเจอหน่อยเจอ่อยแุปกปกบ สะเอินพิ่นบหได้มาเนาะสะเอินพิน่น, <_ d ata> น,นอยู่นะมาะกคือบ่ทันเนาะนาแล้วกันขอถ้ายิงหิวแล้วเอาคำเขาจนบ่วงแลยเนาะจังไง <_ d ata> จกไักหอ <_ d ata> มอยเลยเนะเขือเนาะเพรานี่คำเนา เป็นแบบง่ายๆนั่นใ่หอเเือกนหน่ลยละคำกร่นละคำยิงกระปอุ้งเนี่ทุกคนเกลือน่อยขิงเขาเทียนกันเดพี่นอะ อยู่ข yeah! tamam, ้างเพือนมงเก้าพี่น้อยบกินขั้นกินขาวบกินหนำไม่ได้พากอันนี่ย่ะลินมากมากนจะจยิงนุ่ม้อนก็ได้มักกินเพื่อนเพื่น่ มือนีบร่ไปหายังาร์กินเขาก็ตำมาก

เั่นไมก็รอ้อยอืมมาขนาดละร้านอือนั่นหรอ,หรอ,หรอ,หรอ ว่าไอ้ชใจมากินข่าหนอกเหยือนหนอกบ้านบ้างอันนี้จะเป็นการกินข่าหนอกบ้านของคุณชินลองเนาะอคือเป็นชั้นข่าหนอกบ้านของเชลินกับซาจิงหนอกบ้านกับหนอกบ้านลิ้นร้อนผู้ชาวบ้านเพื่อนคิดถอ้ชงใจกินข่าหนอกบ้าน แตบเด้พี่น้องคุณมาเชียรตับตามมามามันยังหิวมาเกือบปอมันเดิมไอตัวกรุงขาวเดิมไอซุกไอซุใจก่อนแหลขกับทุกคนที่บูจักซื้อ ช่า <c ười> um, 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 ักอยู่ห่บานคืออคุณมูำสั่ง อย่าหนูเลยครับเป็นอ่ครับบรรยากาศมันเป็นใจหนอกกินกับหนอกบ้านแล้วพอแล้งพอทำใจอยากออกหนังบ้านแล้วลมซวยมา พี่น้อมันดหน้าสวยสยิงเลยได้อส่ยิงเสีดำนามันเรองทำใจมันรับถอยนะมันทำใจอัดุกมันอนสยิงกับเอิเนี่ยช่งส่เอินเปนสิดำก่อนเนาะ กินตับปลาเพราะมันน่นไม่ใช้เนาะฮึับกันเลยนะไปห้าถิบแทมัน

้ายิงกันมากินต้องกินให้เบิดมาฮ่าสีหอมคนนี้พี่น้องสีหอมสองไอ้น้องกินสีเบิดอีบ้นานอะเป็ดก็อยากมากินนะเลยกินข้าวนอกบ้านนีเป็ดเ่อนฟูงลายแค่ไม่จะเป็ดไปทักมา ม่ก็มาตัวเองมันไม่อนนะ <c oughs> าคนฉ่างเพื่อนน <c oughs> ม่ถึงเรื่มงเรือสามเนมัอนนึกถุงใช่ไ้น อันนี้อยางต้องมาหมาเขากันอยู่ด้ <c oughs> วยเนาอแ่บักเขาก็ต้องเขาเ้าแล้ยช่วงพั่วหิวทำหิวนี่ยังมากกินให็ดียดเนอ้อย ได้ะไรมากกล้ดิเอาเป็นว่าคอโตลาไปกินเขาคนน้องพี่น้องค่ะ เพราะหิวเข่าแฮงคลิปนี้ก็ทำได้มากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกี่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีค